ก็คลิปนี้นะคะ เราจะมาทำ challenge คำต้องห้ามไหนดูดิ
เออ
เออ
ง่วงไหมวันนี้
เฮียอะไรวะ
คะแนนอ่ะ
จริงกูไม่ได้เล่นเลยเนี่ยกูได้คือพวกมึงฆ่ากันแล้วกูยอมแพ้เอาง่ายๆเพราะรอบนี้กูจะไม่ตายคนแรกอ่ะแล้วดิวคิดว่าใครเป็นคนยังไงแต่ละคนอะ
ดี
ดีคือ ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับนัทอีกแล้วนะคะในช่องมีนะ
ไม่เป็นไร
โอ้ยเอาครับพี่
โอเคค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญมาเนาะก็คือ
คุณสเน็กนะคะ
คุณสเน็กนั่นเองนะคะ
เฮ้ยเป็นไรพี
เป็นอะไร
่
โอเค
ใจอีกละใจอีก
ตั้งใจเลย
ไม่พี่อะไรก็ชอบมองหน้าตั้งใจอยู่
ละ
โอเคค่ะทุกคนก็คลิปนี้นะคะ เราจะมาทำ challenge คำต้องห้ามนั่นเองคือ challenge เนี้ยมีมานานแล้วแหละแต่ว่าเรายังไม่เคยทำแล้วก็วันนี้นะคะ
ใช่
เรามีแขกรับเชิญเป็นคนนึงก็คือสเน็กนั่นเองทุกคนอาจจะเคยเห็นในช่องเปียกแล้วเนาะแล้วก็ช่องพี่คิงนะคะ วันนี้ก็พาน้องเนี่ยมาออกด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เป็นการเปิดคลิปไปเนาะน้องยังไม่รู้นะคะ ว่าต้องเปิดคลิปยังไงในเด็กลองดิ
หมูไม่เอาพี่อายคุณ
เอาโห
อายอะไรเร็วๆอ่ะมองกล้องดิ
ก็สวัสดีค่ะไปเลย
มองกล้อง
เออไม่ชอบ
โอ้พี่ให้ผมทำอย่างนี้ทำไมอ่ะ
เอา
ลองดูลองดูลองดู
อ่ะพี่ละพี่ละ
เอาพี่เนี่ยพี่เนี่ย
ลองอ่ะลองทำ
เอาพี่ลองอ่ะก็ลอง
พูดด้วยพูด
โอ้โห
เขาเรียกว่าอย่าเพิ่งเอา
คุณละครไป
sound effect ด้วยเหรอโอ้โห
งี้ ใช่เอาเพิ่งอย่าเพิ่งก็คือ
อ่ะ อ่ะขอตัวอย่างอีกรอบนึงนะลืมละ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับพบกันอีกแล้วช่องมีนัทเราทำ
ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่ในกระช่องนี้ ไม่ได้ครับ
อะไรเราพูด
อะไรโอ้โห
อ่ะมันอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ไง
เร็วๆ
โอเค
เออ
พูดว่าไงนะ
ลองให้หลังสอนดีๆดิ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับนัทอีกแล้วนะคะในช่องมีนะ
ที่ชอบมีนะ
เออ
ฮัลโหล
โอเคแบบ
โอเคทุกคนช่างมันเถอะเอาอย่าไปต้องไปซ้อมมานะคือถ้ามาอยู่ในคลิปช่องพี่คือต้อง
เออเดี๋ยว ได้พี่
ต้อง
ต้องทางนี้
เปิด
ทำเป็น
ถ
เท่านั้น
อ่ะต้องเป็นูอ่ะ
กถ้าเปิดคลิปนี้คือต้องได้เข้าใจป่ะแล้วมันต้องเป๊ะคือเป๊ะกับหลังยังทำได้เลยอ่ะ
โอเค
อืม
ก็ผมมือใหม่ไงผม
อ๋
อ๋อ
ไม่เคยไง
อ
โอเคอันนี้เข้าใจได้โอเคทุกคนเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าคือวันนี้พี่ทำ challenge คำต้องห้ามเคยดูหรือเปล่า
ไม่เคย
โอ้คนเขาทำเยอะมากนะ challenge นะไม่เคยเลยเหรอเคยดูป่ะเคยดูป่ะ
ไม่ ไม่เคยเลย
ไม่ต้องถามผมผมไม่รู้อยู่แล้ว
ไม่เคยกูทำมาหากินจริงๆไหม โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยก็คือกติกาเนี่ยก็คือเราจะแปะกระดาษไว้ที่หัวนี่
โอ้โอ้อันนี้โกรธหรือผมหรือเปล่า
อะไรก็สาธิตไง
สาธิตไงแล้วคือแปะกระดาษไว้
อ๋อโอเค โอ้โหกลัวล่อระแวงแล้วอ่ะล่อผมระแวงเลยอ่ะโอ้โห
เอ้ยตาเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
พี่หลังตาแดงจังเพิ่งตื่นเหรอ
เออ
เพิ่งอาบน้ำเลย
อ๋อ
เออ
แต่งตัวหอมเลย
โอเคโอเคก็คือแปะเราจะแปะคำต้องห้ามที่หลังห้ามพูดไว้บนหน้าผากแล้วก็เดี๋ยวเราก็คุยไปคือหลังห้ามพูดคำที่แปะอยู่บนหัวแต่หลังไม่สามารถ
ไม่รู้อ่ะเออ
คือไม่รู้ถ้าสมมติว่าหลังพูดคำนั้นไปคือหลังเสียคะแนนโอเคปะ
อืมแล้วผมจะต้องแล้วถ้าผมต้องพูดยังไง
นะเดี๋ยวก็เล่นเป็นเองอ่ะเอาเนาะเดี๋ยวก็เล่นเป็นเองอ่ะ
เออ โอเคโอเคโอเคได้ได้
โอเคเข้าใจป่ะเน็ก
เออ
ฮะ
เข้าใจเดี๋ยวค่อยเรียนรู้ไปเรื่อย
<laughs>
ไม่กลัวอะไรมาด้วยเนี่ยวันนี้
โอเคค่ะทุกคนก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยแล้วแต่บอกก่อนว่า challenge นี้ถ้าคนแพ้เนี่ยต้องมีบทลงโทษนะ
อือฮึ
ทำอะไรอ่ะทีเนี้ย
ไม่บอก
ไม่บอกเอางี้ว่าคนชนะเป็นคนเลือกโอเคป่ะตอนนี้คือเราเล่นไปก่อนมันเป็นเรื่องของอนาคต เพราะฉะนั้น
ใช่
<coughs> ตอนนี้เราตั้งใจเล่นกิจกรรมนี้ก่อนโอเคนะ challenge นี้ก่อน
เพราะว่ารู้ไว้แค่ว่ามันมีบทลงโทษก็พอ
นี่ใช่มีบทลงโทษก็พอโอเคค่ะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย
A few moments later.
ไป
อ่ะทุกคนมีคำของตัวเองบนหัวแล้วนะไหนดูดิ <coughs> มาจากกินข้าวยัง เอา
กิน
อย่าเล่นแบบนี้ดิ
กิน
มาจากกินข้าวยังอร่อยไหมอร่อยไหม
สุดอะ
กินกับอะไรกินกับอะไร
กินกับไก่อะ
แล้วข้าวผัดกินป่ะข้าวผัด
กิน
ง่วงไหมวันนี้
เฮียอะไรวะ
เอาถามเฉย
นิดหน่อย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 
ถ่ายคลิปเสร็จจะไปทำอะไรถ่ายคลิปเสร็จจะไปทำอะไรต่อฟิก
เออใครคลิปเสร็จทำอะไรต่อ
นอน
อ่ะแล้วจะไปทำอะไร
ฮะ
ถ่ายคลิปเสร็จจะไปทำอะไร
กินข้าว
อ่ะแล้วพี่จะไปทำอะไร
อะไรอ่ะ
ถ่ายคลิปเสร็จพี่จะไปทำอะไรหลังจากเนี้ย
กินข้าวเหมือนดิวอ่ะ
พี่หลังหนูตัดผมดีปะ
ฮะ
หนูตัดผมดีปะ
สุด
พี่เนยว่าหนูผมสั้นหรือผมยาวดีปะ
เฮ้ย ดิว
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ไอ้เหี้ยไปคิวหาผมยาว อ๋อ
เนี่ยดิวแพ้แล้วปูเองเล่นเองจบเอง
ก็เมื่อกี้จะคิวเขาไงจะถามเขาว่าเออผมสั้นผมยาวดีกว่ากัน
อ๋อ อ่ะแล้วเราเน็กชอบผมสั้นหรือผมยาว
สั้น
ผมสั้นโอเคหิวข้าวเปล่า
สุดๆอะในโลกอะผมอะ มากอะตอนนี้
หิวมากเลยเหรอ อ๋อ
คุยกันดิพี่
เหมือนกำลังคิดอยู่เว้ยว่าคำเนี้ยแต่แบบ
เออมันจะแบบ
มัน กำลังคิดอยู่อ่ะเข้าใจปะ
A few moments later.
อาบน้ำไหม
ถามใคร
ไอ้เน็ก
อ๋อถามเน็กอาบน้ำยัง
เรียบร้อย
อาบแล้วเหรอ
เรียบร้อย
โอ้ สุดยอดอะไม่รู้จะทำไงไม่รู้จะทำไง
เอ อ เออ
ไม่ต้องแล้วว่ามันคิดให้ออกก่อนพี่อาร์ต
ไม่ พี่นัทพี่กินข้าวเสร็จแล้วพี่จะไปอะไรไปไหนต่อ
แบบเราแบบ
ไปอาบน้ำ
ไปนอน
เรียบร้อยดู
ไอ้ยังก็แบบไม่กูเลยคำนี้ว่าแบบมันคงไม่ใช่หรอกมั้งมันง่ายเกินอย่างเงี้ย
ขนาดของหนูมันง่ายชิบหายหนูยังโดนเลย
เออเดี๋ยวเราหลังเลย
ไอ้เหี้ย
ก็ไปด้วยกันนะพี่
โอ้ เอาอะเราโดนคิวแล้วคุณสองคนละอะ
อ่ะก็คุยกันอ่ะสองคนน่ะ
ดูดิใครจะชนะ
ก็คุยกันดิอย่างเงี้ยคุยกันดิ
โอ้โหแบบคำแม่งไม่รู้จะสรรหาจุดไหนมาแล้วผมโคตรแบบงงอะ
เออเดี๋ยว
เป็นที่กับ
A few moments later.
โอเคจะหมดเวลาแล้วเนี่ย
อดีตใครจะฆ่าใครก่อน
30วิ 30วิ
เออ
พี่แก้วกินข้าวยังอ่ะสรุปเขาหิวไหม
ไม่รู้
เออ อยู่ด้วยกันอ่ะเออ
จะไปรู้เหรอไม่รู้ ไอ้เหี้ย
แล้วตอนนี้พี่หิวไหมอ่ะ
สุดยอดอะ
เออ
มากๆอะ
ไอ้หลังรู้แล้วแน่เลยหลัง
ที่สุดในโลกอะ
เออทั้งคู่อ่ะ
คือ
รู้ทั้งคู่อ่ะจะหมดเวลายังพี่อาร์ต
ใกล้ละ 5วิ
ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ
อืม ไม่ตอบไง
มึงเมื่อไหร่มึง stream แบบยาวนานที่สุดในโลกเลยไหม
สุดๆนะครับผม
หมดเวลาหมดเวลา
โอ้มันไม่รู้
เออ
แบ่งกันคนละ
อะไร
อ่ะ
คะแนนแบ่งคนละคะแนน
งี้ใครได้คะแนนใครได้คะแนน
ก็แบ่งคนละคะแนน
อ๋อเอางี้เพิ่งเอางี้ดีกว่าต้องถามต้องให้เจนทายของบนหัวก่อนว่าอ่ะรู้ไหมของเจนคืออะไร
ใช่ใช่แล้วเกิดใคร
คือคำว่าอะไร
ผมคิดว่าแค่คำว่ากินจากความคิดผมอะ
เอาตอบมาอ่ะให้มั่นใจ
ตอบมา
กินเคยคิดว่าคำว่ากิน
ผิดไม่ใช่
หิวเอ้ยไม่ใช่ยาว
โอเคเด็กได้คะแนนหลังได้คะแนนคนหลัง
โอ้ก็
ก็เป็น
ไม่รู้
มันแบบมันรู้อ่ะเฮีย
อ่ะแล้วหลังไม่รู้เหรอ
2-1 2-1
ไม่รู
ไม่รู้ไม่ใช่
้
อะไรงอแงอะไร
แกเอาไปไม่ได้
โอ้ไม่รู้อ่ะ
ไม่แล้วพี่หลังงอแงทำไม
แล้วมันรู้ได้ไงมันแอบดูดิมันถึงรู้อ่ะเนาะโอ้เนี่ยแอบดูอ่ะโกงอ่ะ
ไม่ได้แอบดูจริง
น้องเขาก็จับใจความคำถาม
โกงอ่ะ
เออ
ๆใช่จับว่าดิวสั้นยังไงผม
มา
โกงมาก
ก็ยาวไงเขาถามเรื่องผมผมรู้เลยอ่ะ
เออเห็นปะล่ะเห็นปะล่ะอ่ะโอเคโอเคค่ะทุกคนก็
โกงว่ะเฮียโดนโกงอีกแล้ว
เฮ้ยมันงงแงมากเลย
เอาอย่างนี้แล้วกันทายบนหัวได้เพิ่มอีกหนึ่งคะแนน
อ่ะ
โอเค
ได้เอาเดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค
ตอนนี้2-1
2-1
0-0
0 หน้าโอเคเฮ้ยอย่างนี้ก็แบบถ้าปล่อยให้หมดเวลาก็ได้คะแนนเลยดิ
เออรู้น่ะพี่
ฮะ
ถ้าปล่อยให้หมดเวลาก็ได้คะแนน
ไม่ถ้าเกิดเหลือสองคนท้ายอ่ะ
อ๋อสองคนท้ายแล้วหมดเวลา
ใช่ใช่
เพราะว่าคนเยอะมันสนุกอยู่แล้วไง
ใช่
ไม่หงอยไง
เอาโอเคทุกคนรอบแรกนะคะก็ได้2คะแนนได้1 คะแนนได้0-0ไปรอบต่อไปเลยค่ะ
ครับ
A few moments later.
ง่ายๆเลยอันเนี้ยใครๆเขาก็รู้กันอ่ะ
เออ ใช่ใช่ใช่
เหมือนกันแหละรู้เหมือนกัน
ใครๆเขาก็รู้กันดีอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่
<laughs> มันง่ายเกินไปพี่อัดตรงจริงเว้ย
เอาดิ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 
เออ เออเอาดิ
เอาดิเอาดิ
เอาดิ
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 เอาดิ เอาดิเอาดิ
เออจะพูดอะไร
เออเอาดิเอาดิเอาดิ SMD ใครเป็นคนสร้าง ใครเป็นคนสร้าง SMD อ่ะ
ตอติ
เออตอนติเขาสร้างมานานยัง
มา
มา เอามา
แล้วเวลาดิวเรียกพี่เนี่ยพี่ดิวเรียกว่าไง
เรียกว่า พี่หลัง
เอาไปหลังเอาไปหลังแล้วหลังอ่ะเรียกแทนตัวเองว่าอะไรเรียกว่าหลังหรือเรียกว่ามึงชื่ออะไรนะมึงชื่ออะไรนะ
ชื่อจูเนียร์
ชื่อจูเนียร์ใช่ปะ
ใช่ปะ
เออเรียกแทนตัวเองว่าจูเนียร์หรือว่าเรียกแทนตัวเองว่าหลัง
แต่ส่วนมากเขาก็
เรียกว่ารูปหล่อเลย
อ่ะ
อ่า
รูปหล่อเว้ย ไม่มันเข้าข้างตัวเองเกินไปเว้ยเข้าข้างตัวเองจัดอะ
เอ้า คุณก็ไม่อยากตอบคำถามที่พี่บอกมาหรอจริงๆ
เอาเหรอ
แล้วเวลาดิวเรียกพี่เรียกว่าอะไร
เลยมันน่ากลัว
ฮะเรียกพี่เหรอ
ใช่
พี่สนีค
พี่สนี
ใช่เรียกแบบนั้นแหละ
อ๋อ
พี่สนีเหรอวะสนีเหรอ
เออเรียกแบบนั้นแหละ อันนี้พี่ว่าบ้านหลังเนี้ยใครเป็น my boss
ถ้าถามพี่ฮะ
อืม
พี่คิดว่าพี่น่าจะเป็นพี่คิงนะ
แล้วเน็กอะ
แล้วมึงคิดว่าใคร
หนูว่าพี่นัท
ดิว่าพี่
อืม
แน่นอนอยู่แล้วในเน็กอะ
เมื่อกี้พูดว่าดิวว่าพี่
อะไรกูอีกแล้วเหรอกูพูดคำว่าอะไร
ดิวว่าพี่
กูพูดว่าอะไร กูว่าอะไร
ดิวว่าพี่
ให้ดูให้ดูให้ดูเอง
เฮ้ย
เออไม่รู้จักแก
โอ้ยทุกคน สองรอบแล้วอ่ะ เบื่อว่ะใต้อีกแล้วสองเกมนะ
แล้วสรุปใครเป็น my boss
พี่ขิง
ใครเป็น my boss
ผม
โอ้
ก็อาจจะใช่
มันก็เป็นไปได้ในอนาคต
โอ้
ได้อยู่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 
พี่หลังหิวปะ
หิวเลยมากเลย
สองสามรอบแล้วหิวหิว
ตอนแรกแบบมากอะตอนนี้จะเป็นหิวหิวแล้วนะ
ไม่เวลาพี่แนะนำตัวตอนพี่ stream พี่จะแนะนำตัวว่าไง
อืม
ผมชื่ออะไร
สวัสดีครับว่าไงสุดหล่อ
อ๋อ
ก็ได้ดิ
เออ
สุดหล่อ
เวลาก็จะหมดอย่างเนี้ย อืม
เอามันจะไม่มีใครฆ่าใครเลยเหรอเอาหน่อยหน่อยเอาหน่อยเร็ว
มันฆ่าไม่ได้หรอกมันฆ่ายากมากเลยนะเนี่ย
เออ
เอาเร็วเร็วเร็ว
คิดคำถามอยู่
ฆ่าหน่อยฆ่าเขาหน่อย ฆ่าเขาเร็ว
ไอ้เหี้ยถามอะไรดีวะ
เรื่องเกมนี้แบบว่ามันยากนะทุกคน
อันนี้ถามเรื่องยาวเลยได้ปะ
ได้เลย2วันก็ได้เลย
ทำไม ทำไมพี่ถึงมาอยู่กับพี่คิง
เอาก็อยู่ในเกมก็อยู่ในเกมด้วยกันไงเขาก็เลยชวนมาอยู่กับพี่คิง
อยู่กับใคร นอนแล้วนอนแล้วนอนแล้ว
อะไรวะ โอ้ยเฮ้ย เหี้ย
มึงคิดว่าไงตอนแรกอ่ะ
คิดว่าพี่นัท
อะไร
เรียกมาตั้งนาน ตลกว่ะ ทำไมถึงไม่ใช่เดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไร
อืม
ไม่ชอบชื่อตัวเองจริงๆเหรอชื่อแบบชื่อตัวเองครั้งแรกเลยอะ
ถามว่าชอบไหมมันก็ชอบแต่นั้นเป็นแบบ มันฉายาเก่าไง
แล้วทำไมถึงแบบอยู่ๆถึงได้ใช้ชื่อแบบว่าแบบปัจจุบัน
ก็เพราะว่าเป็นพวกเด็กๆตั้งให้ไงเป็นพวกเด็กๆมันตั้งให้ก็ตามนั้นแหละ ไม่มีอะไรละ
เขาเป็นไร
เด็กก็ตั้งให้ไง
อ๋อ
30 วิ 30 วิ
พวกเด็กมันตั้งให้ไง
30 วิ แล้วชอบหรือเปล่า
เด็ก สุดๆอะสุดๆในโลกอะชอบแบบชอบมากนั่นแหละ
แล้วพี่ว่าพี่คิงกับพี่นัทใครเป็นไมบอส
พี่คิงอยู่แล้วเขาเป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว
ไม่คิดจะถามหรือว่าไม่มีอะไรสงสัยในตัวหนูบ้างเหรอ
โอ้แบบว่า มันแบบมันไม่ได้สนิทกันอะมันแบบแปลกๆอะมันถามยากอะ
มันถามยากตรงไหน นี่จะไม่คิดจะฆ่าดิวเลยเหรอดิวจะคิดคำถามฆ่ามึงอย่างเดียวเลยนะตอนเนี้ย
โอ้ผมปวดหัวเลยถ้าจะคิดคำถามอะ
ตัวนะ เด้อ
เอางี้ดีกว่า
อืมอืม
elephant คืออะไร elephant อะ
ถามทำไม ถามทำไม
เอ้ย elephant คืออะไร
ทำไม
ก็อยากรู้เฉยๆนี่แหละ elephant คืออะไร
ถาม
เออถูกต้องรู้ได้ไงมันเก่งมากเลย
อะไรอ่ะ
ก็ผมไม่มีแล้วอ่ะมันจะให้ถามอะไรอีกอ่ะ
เอาหมดเวลาหมดเวลาหมด
เอ้า
เอาหมดเวลาหมดเวลาเอางี้อ่ะถามเดี๋ยวถามหลังก่อนหลังคิดว่าหน้าผากหลังคืออะไร
เวลา
คือวินัท
ฮะ
วินัส
ไม่ใช่อ่ะของดิวหน้าผากดิวคืออะไร
ฟิกเหรอ
หึ
ฟิก
ไม่ใช่สเน็ค
โอ้ยก็ถูก
<laughs> ก็ต้องบอกตรงชื่อ
ก็ได้คนละหนึ่งคะแนนนะบอกว ตอนนี้หลังมี2เน็กมี2ดิวมี1นัทมี0
โอ้ยกูได้เลยกูต้องเป็นคนโดนช็อตแน่เลยอ่ะ
เออ
เอามา
รอบสุดท้าย
เฮ้ยรอบสุดท้ายก็แพ้แล้วดิ เรามาสรุปคะแนนก่อนเนาะที่ผ่านมาก็คือเน็กได้2หลังได้2ดิวได้1มาได้0นะคะอันนี้ก็เป็นรอบที่3แล้ว พร้อมยังอ่ะ
โอ้ยคำนี้ก็โดนกูบอกเลย100 เปอร์
100 เปอร์เหรอ
ใช่
หิวปะ
หิว
ไม่หิวหิว
สุดๆไหม
สุดๆปะ
หิวข้าว อาบน้ำ
อ๋อ
มากไหม
เออหิวข้าวอาบน้ำแล้วมากไหมหิวมากไหม
ไม่
สุดๆไหม
ไม่ สุดๆไหม
สุดๆเปล่า
สุดๆไหม
มีคนบอกว่าดิวไปหาหนุ่มที่หาดจริงไหม
No
ไม่ได้ไปจริงเหรอแต่วันนั้นพี่เห็นแบบว่า
เฮ้ยเดี๋ยวโดนโถมอีก
เออวันนั้นไม่เห็นจริง
ไม่
เดี๋ยวนะพี่พูดว่าอะไรนะ
เมื่อกี้พูดว่าพี่
ทุกคน เกมอะไรเนี่ยกูเล่นอยู่คนเดียว3 รอบแล้วก็แบบพูดเองเลยเองอ่ะอันนี้คือคำว่าอะไรอ่ะ
หาว่าพี่
ฮะคำว่าพี่เหรอ พี่ไม่คือมันเป็นแบบมันก็ต้องกูต้องแทนตัวเองไงประเด็นนะโอ้ทุกคน0 คะแนนอ่ะจริงๆกูไม่ได้เล่นเลยเนี่ยกูนั่งดูพวกมึงฆ่ากันเอากูยอมแพ้
หืม
อันนี้
หืม
เอางี้ถ้าเกิดวันหนึ่งอ่ะหนูขอพี่แบบเอ้ยหนูเดินไปขอไฟแช็กพี่จะดูดบุหรี่อะไรเงี้ยครั้งแรกอ่ะพี่จะให้หรือแบบพี่จะห้ามหรือว่าจะแบบเตือน
คืออะไรมันก็ตอบเขาดีโอ้โห
ไอ้เออ
เออตอบไม่มาตรงคำถาม
ไม่
ไม่ให้ดูด
อ่ะกูถามก่อนว่าเพราะอะไรถึงไม่
เพราะไม่
โอ้
โอ้เหตุผลแบบมัน
มันไม่สมเหตุผลเลยอ่ะเออ
ไม่มีเหตุผลเลยมันทำไมอะแค่นั้นแหละไม่นี่คือไม่ให้อย่างเงี้ยเหรอ
มัน ก็ไม่ไงก็ไม่อ่ะ
ไม่คืออะไรไม่ห้าม
สิ่งไม่ดีไม่สิ่งไม่ดีไม่
ไม่
อ๋อ
อะไรวะสิ่งไม่ดีไม่คืออะไรวะ
ไม่ดีอ่ะ
ไม่ห้ามหรือไม่ให้กูอยากรู้แค่นั้นแหละ
ก็ไม่อ่ะ
แล้วสรุปไม่
ดับตายถ้ามันไม่ขนาดนั้น โอ้โหสุดยอด เอ็งอยากกินข้าวไหมฟิกแค่นั้นแหละฮะ
อยาก
เอออยากกินข้าวไหม
อยาก
ดิว
อยาก
อยากมากไหม
ร้อย
ลา เข้ามา เอ้ยทุกคนหลังแพ้แล้วปูคำถามอย่างดีเหมือนกูเลย
เออ
อยากมากไหมอยากมากไหม เอาเหลือ2 คนแล้วฮะ
อะไร
มาใครจะฆ่าใคร
อะไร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  แม่พี่ห่วงปะ
ห่วง
แบบห้ามออกจากบ้านอะไรเงี้ยเคยแบบไม่ให้ไปบ้างปะอุ๊ย
อุ้ยไม่
ว่า
เอ้ยดิวรู้อยู่แล้วเหรอว่าคำเต็มว่าไม่
รู้ดิก็ส่งมาขนาดนั้นอะ
ใช่เหรอเอ้ยทุกคน
เออ
ใช่เหรอ
ดิวแพ้แล้วอันนี้ปูเองฆ่าตัวเองเหมือนกันครับ
โอ้ยเบื่อว่ะชนะตลอดเลยงงเหมือนกันเนี่ย
เอานี้สรุปคะแนนครั้งนี้ก็คือมีเน็กได้คนเดียว1 คะแนน
สอง ดิวหนึ่งเพราะที่สองที่หนึ่งไง
ไม่แต่ว่า
ที่
หนูฆ่าตัวเองนะ
แต่ดิวฆ่าตัวเองนะ
ไม่เป็นไรก็คือเข้ารอบมาที่สองแล้ว
อ๋อพี่นัทกูไม่ได้ไปไหนหรอกวันเนี้ย
กูไม่ได้ไปไหนเลยทีทุกคนคืออะไรอ่ะเอางี้พี่อาร์ตสรุปคะแนนให้หน่อยเท่าไหร่แล้วใคร
เน็กมีสี่
เน็กมีสี่
อืม
ดิวมีสอง
ดิวมีสอง
หลังมีสอง
น้องมีสอง
นัดมีศูนย์
มีศูนย์กูตายแล้วแหละ โอเครอบต่อไปรอบนี้ พร้อมยังเอาง่ายๆเพราะรอบนี้กูจะไม่ตายคนแรก
<laughs>
อุ๊ยกูสกปรกสุกเขาไว้ก่อนเดี๋ยวก็ตายอีก
ทำไมพี่ถึงคิดแบบนั้น ฮะพี่นัทว่าพี่จะไม่ตายคนแรก
พี่คิงนิสัยเป็นยังไง
ความสัมพันธ์ช่วงเนี้ย
ก็เฉยๆ
อุ๊ย แรงมาก
เออ
ก็เฉยๆอ่ะ
อืม อืม
อ่ะแล้วดิวคิดว่าใครเป็นคนยังไงแต่ละคนอะ
ดี
ดีคือเอาง่ายๆเพราะรอบนี้กูจะไม่ตายคนแรก อะไรอ่ะ
เรียบร้อยไปอีกแล้วโอ้พี่นัทอ่ะ
ไอ้ทุกคนแล้วกูยอมแพ้กูไม่เล่นเลยจริงๆเอาจริงโดนอีกแล้วเหรอ
โดนเขียนหน้าโดนเขียนหน้าโดนเขียนหน้า
โอ้โคตรเบื่อเลยว่ะ ไอ้เหี้ย โอ๊ย
เอ้ยดูงอแงดิพี่ลำบอกใครก็งอแงดิ
เอ อเสียอีกแล้วเสียอีกแล้ว
พี่นัทโดนเด็ก แม่งก็แบบตายทุกรอบเลยอ่ะโอ้ย
มา
โอเคกูแพ้อย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราสามโตอีกแล้ว
กูไม่ได้คะแนนเลยอ่ะคิดดูดิ
เหลืออยู่สามโตอีกแล้ว
เออเอาดิอ่ะ
ถูกไหมฟิก
ชนะอีกแล้วมั้งผมเนี่ย
ถูกไหมฟิกแต่เหลือแค่สามคนใช่ไหม
เป็นไงบ้าง
สบายดี
แล้วเหลือแค่สามคนใช่ไหมฟิกไม่บอกพี่ดิ
กินข้าวยังช้า
อืม
อีกแล้วกินข้าวอีกแล้วเหรอ กินแล้ว
อ๋อเห็นแล้ว
อาบแล้วน้ำอ่ะ ถูกไหมฟิกถูกไหม
ใช่พี่
เอา
ใช่เลย
ทำไมถึงคิดว่าใช่เลยอ่ะ
ก็ใช่เลยไง
ไป
นี
ใช่เลย่ไง
ใช่เลยไง
ใช่เลยไง
ไหนวะ
แก
โอ้
โคตรชิว
เย้ เหลือสองคนแล้วเหลือสองคนแล้วมานี่มันเริ่มฆ่าได้แล้วนะ skill เริ่มมา
เออเดี๋ยว
กินข้าวยังจ้า
กินแล้ว อยู่บ้านเดี๋ยวเนี่ย
แล้วช่วงนี้เป็นไงบ้าง
แย่
เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะ
ก็
เนี่ยดู
ปากเอ้ย
<laughs>
เอ๊ะโอเครอบนี้ดิวเป็นผู้ชนะ
ไม่ให้ดิวทายถ้าเกิดดิวทายถูกนี่คือขึ้นที่หนึ่งเลย
เออ
อุ้ย
แล้วดิวไม่ได้มีใครถามดิวเลยอะประเด็นอะคือแบบฆ่ากันเองกูก็ฆ่าตัวเองอะคิดดูดิอ่ะแล้วดิวคิดว่าของตัวเองคืออะไร
เออไม่ได้คุยกับใครเลย ใช่
ผิด
เมื่อกี้พูดไปแล้วด้วย
พูดว่าอะไร
ดิวไม่พูดใครเลย
ไม่แน่เลยอ๋อ
คือคำว่าใครนั่นเองโอเคพี่อาร์ตสรุปคะแนนหน่อยค่ะ
ก็ดิวมีสี่เท่าสเน็ก
เท่าเน็ก
แล้วก็
หลังสอง
หลังมีสาม
หลังมีสาม
แล้วก็นัดมีศูนย์
โอ้ยกูต้องเล่นอีกกี่ตาเพื่อจะแต่อุ้ยแพ้แล้วเหรอ
ใช่
ใช่หรอ
แพ้แล้ว
นี่เราเล่นกี่ตาแล้วเนี่ย
สี่ตา แล้ว
อุ้ยทำไมทำอย่างเงี้ย
ไม่เจ็บหรอกอันนั้นนะโอ้ มันจะมีหมี
ฮะ
นั่นแหละ ไม่เจ็บ
ไม่เป็นไรเอา
เนี่ยเดี๋ยวให้พี่หลังโดนแทนเลย
โอ๊ย เชื่อหรือเปล่า
โอ้ไม่เอากลัว
อ่ะ โอเค ผู้แพ้ก็คือนะอุ้ยแล้วโดนคนเดียวเองเลยเหรอแล้วชนะหมดเลย3
ใช่
คนแล้วนะ
โอ้เดินคนเดียวมันไม่
ไม่แฟร์เนี่
มันเลย
สนุกมันสนุก
ย
อ่ะพี่จริง
แล้วมันดีแล้วมันดีแล้ว
งั้นก็เอาละคน
ๆอย่างไหนดูโดนสองคนอ่ะ
ที่สามที่สามกับที่สี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อ่ะเสีย
เออ
ก็โดนสองคนไง
อีกแล้ว เสียอีกแล้วเสียจริงนะเนี่ย
เออ
ดูดิ
อะไรก็คนเขาชนะ
โอ้กติกาเป็นเลยแบบแรกมันก็ต้องเป็นแบบนั้นโอ้
โอ้อะไรอ่ะไม่โอ้ตอนนั้นบอกโดน
ศาลเตี้ยมันตัดสินแล้วอ่ะ
อ่าอ่า
สามกติกาแรกๆอ่ะ
ถ้าพี่เป็นกษัตริย์แล้วพี่จะตัดสินคืนคำไหมอ่ะกษัตริย์เขาตัดเลยแล้ว
อ่า
เออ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 เอาดิเอาดิ
เขาไม่คืนคำนะ
ที่โหลโดนช็อตไฟฟ้า
อ่า
อ่ะส่วนลองมาโดนนี้
โอ้เสียอีกแล้วไอ้ข้อดูนั้นได้ไหม
โอ
เออเอาโดนด้วยกันมามา
เออ เออขอดูด้วยกันดีกว่า
เออเอาดิคนละข้างอ่ะเดินด้วยกันคนละ
อ่ะ โอเคโอเคโอเค
โอ้เสียอีกแล้ว
ข้าง ก็เกมนี้เนาะถือว่าหลังเป็นคนผู้แพ้ถูกว่าเพราะว่า
ใช่แล้วอะไรอ่ะเดี๋ยวนะอะไรนะ
แพ้ไม่แพ้
แล้วพี่ไม่แพ้เลยนะพี่อาร์ตนะ
โอ้ เราแบบไปแล้วไงหลังโดนแทนพี่โอเคไหม
ไม่ก็โดนเหมือนกันไง
จริงๆหนูว่าจะให้แปะแค่คนละสองข้างตัวพี่แปะอ๋อจะโดน
ไม่โดนไม่โดนก็เอาเลยดิพี่นัทเสียอีกแล้วพี่นัท
ใช่ใช่ถูก
ใช่ไหม
ก็เอาไปดี
ไม่หลังก็ทำแทนพี่ถูก
ใช่ไหม
โอ้
เขาเห็นกันหมดทั้งสามคน่
ไหม ใช
เสียเสียเสีย
ถูกถูกอ่ะเพราะฉะนั้นพูดไม่ได้
เสียเสียจัดเลยอะมันเสียจริงดูดิ
ปะก็มันไม่เจ็บแต่ไปไง
พากินสัน
โอเคโอเคโอเคคือมันนี้
เอาอย่างงี้
พากินสัน
ลองเก่งดิลองเก่งดิ
เออมัน
รอเอ้ยมันก็ไม่เท่าไหร่ใช่ปะ
โอ้
เอ๊ะมันเป็นยังไงอะไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะ
ลองไหมเน็กลองไหม
ไม่ร้องไม่ร้องไม่ร้อง
ลองไหม
ลองดูลองดูมันดีมันดีมันออกกำลังกายอะ
เอาเลย
เพิ่งเห็นผมพี่หลัง
โอเคค่ะทุกคน พอถือว่าหลังทำแทนพี่เนาะ
ใช
โอ้
่
โห
ถู ก เฮ้ยเดี๋ยวพี่นัทก็ได้อันเนี้ย15เดี๋ยวพี่นัทสัก
ปิดยังปิดยัง
30
อะไร
2 วัน
สัก8ก็พอ วูเมน
อุ้ยไม่เอาอ่ะ
โคตรงอแง
ไหนเราตกลงกันแล้วไงว่าให้หลังทำอ่ะ
โอเคโอเคโอเคตามนั้นพี่หลังยอมนะ
กี่นาทีเนี่ยสรุป
24
24 นาที24 ชั่วโมง
เสียอีกแล้วไม่เอาวันนี้เดี๋ยวดีดี
24 ชั่วโมง
โอ้โหไม่ไหวหรอกกันอ่ะ
จริง24 ชั่วโมง
โอ้ยผมไม่เข้าร่วมกิจกรรมข้างหน้าแล้วถ้าจะเอาผมตายขนาดเนี้ย
เฮ้ยดิวมันจะสุดไหนแล้วล่ะดิวเอ้ยได้อยู่ปะ
กะเอาช็อตแบบช็อตตายเลยไหมล่ะหัวไหม้เลยนะ
โอเคค่ะทุกคนก็อันนี้เป็นเกมเป็น challenge อะไรนะคำต้องห้ามเนาะก็เป็นครั้งแรกของพวกเราอาจจะแบบว่าไม่ค่อย
ใช่ จะยังไม่ใช่ยังไม่แบบว่า
smooth ไม่ค่อยนี่หน่อยไม่เราเหมือนบาง
หาคำคุยกันไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ไม่ใช่แล้วเหมือนอย่างหนึ่งคือแบบว่าเวลาเราถามใครหรืออะไรเงี้ยคือมันแบบตรงตัวเนาะ
ใช่มัน
มันดูไม่
ใช่
สนิทกันง่าย
อ้อมค้อมอ่ะมันก็เลยรู้ตอนแรกอ่ะตึ๊ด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 โอ้โห
ใช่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 เอาอันนี้ก็คือเป็นการ อะไร
มันช็อตไง
อ๋ออันนี้เป็นการซ้อมของเราแล้วกันเนาะในคลิปนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวฝากติดตามนะคะในคลิปหน้าจะเป็น challenge อะไร
เหมือนตับเนื้อเลย
ไม่ต้องพูดหรอกนะ
รัตนา รัตนา
ก็มันมือมันสั่นอ่ะ
เออ
อ๋อแล้วมันเป็นไปเองท่านี้เอง
ใส่ใส่
โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องมีนัทนะคะแล้วก็ฝากติดตามพวกเราครอบครัวโซเยอร์ด้วยนะคะแล้วก็ฝากติดตามน้องด้วยนะคะน้องสเน็คในแม่มีช่องอะไรเนาะ
แต่ stream อยู่ใช่
ไม่มี stream
stream
มีแปะลิงก์เฟซอยู่อยู่บนตรงเนี้ย
ครับ
ใช่ฝากติดตามน้องด้วยนะคะก็ดูน้องได้น้อง stream เกมอยู่เนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเอาว่าแต่ก่อนจะไปเนี่ยลองหน่อยไหมก็ดูหนัง
เขาลอง
ไม่ลองหน่อยลองหน่อย
มันเฉยมากเลย
ไม่เอาอะ
นิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
ไม่พี่อาร์ต
แล้วสาม
ไม่ผมไม่ไปกินข้าวกับพี่แล้วนะ ไม่เอา
โอเคค่ะทุกคนแบบวันนี้นะคะขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย